ข้อที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ต้องการสร้างจำนวนนับที่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ จากเลขโดด หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า โดยที่เลขโดดในแต่ละหลักไม่ซ้ำกันเลยนะ จะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวน เออ ก็มีเลขอยู่ ห้า ตัวนะ หนึ่งถึงห้า เอามาสร้างเป็นเลขที่ให้น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ อะนะ จะสร้างได้กี่แบบนะครับ ก็สร้างยังไง อืม เราก็แบ่งเป็นกรณีก็ได้นะ เออ อ่ะ แบ่งกรณีนะ เอ่อ ก็ข้อนี้อาจจะต้องแบ่งกรณี อืม กรณีอย่างนี้นะ กรณีที่หนึ่งนะ สร้างเลขหนึ่งหลักนะ ที่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ อืม สร้างเลขหนึ่งหลักที่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็มันก็ต้องเป็นเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ หรือไม่ก็เลขห้า ได้กี่แบบครับนะ เออ ก็จะได้นะ ห้าแบบนะ เออ ห้าแบบหรือห้าจำนวนก็คือเลขหนึ่ง หรือไม่ก็สอง หรือไม่ก็สาม หรือไม่ก็สี่ หรือไม่ก็ห้า ก็ได้ห้าแบบ เออ ก็แค่นี้นะ กรณีที่หนึ่งนะอืม กรณีที่สอง อ่า อย่างนี้เรามาดูกรณีที่สอง สร้างเลขสองหลักนะนะ การสร้างเลขสองหลักก็คือสร้างเลขสองหลักอย่างนี้นะ มีหลักหน่วยหลักสิบนะ โอ้ ข้อนี้เราอาจจะต้องแบ่งงานเป็นขั้น แล้วก็ใช้หลักการคูณนะ เออ แบ่งขั้นครับ เออ อาจจะต้องแบ่งขั้นนะ ก็คือขั้นที่หนึ่ง เราก็สร้างเลขหลักสิบก็ได้นะ หลักสิบก็คือเลขตรงนี้นะ สร้างได้กี่แบบครับ มันมีเลขอยู่ห้าตัวก็สร้างได้ห้าแบบนะ ห้าวิธีขั้นที่สองครับ เราก็สร้างหลักหน่วย นะ เลขหลักหน่วยเนี่ยเนื่องจากว่ามันต้องไม่ซ้ำกับหลักสิบแสดงว่าถ้าเราใช้เลขไปหนึ่งเลขกับหลักสิบมันจะเหลือเลขหลักหน่วยให้ใช้อีกกี่เลขครับใช้อีกแค่สี่วิธีนะสี่เลขเท่านั้น เออทีนี้เราก็ใช้หลักการคูณ แบ่งงานเป็นขั้นเสร็จ สร้างเลขหลักหน่วยหลักสิบเสร็จแสดงว่างานเสร็จแล้ว นะเราก็เข้าหลักการคูณก็คือเอาห้ากับสี่เนี่ยมาคูณกันก็ได้เป็นยี่สิบวิธี เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า กรณีที่สองเราสร้างเลขสองหลักได้ยี่สิบแบบนั่นเอง นะเออ นะสรุปกรณีที่สองได้ ยี่สิบแบบ นะยี่สิบวิธี อืม โอเคนะ กรณีที่สามครับ ก็คือสร้างเลขสามหลักเลย นะ อืมสร้างเลขสามหลัก อืม อ่ะทีนี้มันเราก็แบ่งงานเป็นขั้นเหมือนเดิม นะแบ่งขั้น อืม ขั้นที่หนึ่งสร้างเลขหลักสิบก่อน เออหลักร้อยเลขสามหลักเออหลักร้อย หลักร้อยก็คือตรงนี้ นะ หลักร้อยเนี่ยถ้ามันเราต้องการเลขให้ได้หนึ่งน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมงั้นหลักร้อยเป็นได้แค่เลขเดียวครับเลขหนึ่งอย่างเดียวเลยงั้นก็สร้างหลักร้อยได้กี่วิธีครับหนึ่งวิธี นะเออหนึ่งวิธี หลักสิบล่ะนะเออ หลักสิบก็สร้างได้ กี่วิธีอะนะหลักสิบหลักสิบตรงนี้ใช่ไหมอ่ะขั้นที่สอง หลักสิบ หลักสิบสร้างได้กี่วิธีครับก็เป็นเลขอะไรก็ได้อย่าให้เป็นเลขห้าแล้วกันนะถ้าหลักสิบเป็นเลขห้าเนี่ยมันจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเอาเพราะหลักหน่วยมันมันไม่เป็นศูนย์แน่ๆ นะมันมีหลักหน่วยให้เลือกคือเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้า งั้นหลักสิบเนี่ยต้องต้องเอาได้ สูงสุดได้แค่เลขสี่นะเออก็ได้แค่สี่เลขนี้งั้นหลักสิบก็ แล้วก็มีเลขหนึ่งที่ถูกใช้ไปแล้วแสดงว่าหลักสิบมันมีเลขให้ใช้แค่สามตัวครับ นะหลักสิบใช้ได้แค่สามตัวก็คือเลขสามตัวนี้สอง สามหรือสี่งั้นสร้างหลักสิบได้สามวิธีนั่นเอง ต่อไป ขั้นที่ สามนะเราก็สร้างเลขหลักหน่วย หลักหน่วยก็คือเลขที่เหลือเลขอะไรก็ได้นะเออมีเหลือเอ่อใช้ไปกับหลักร้อยหนึ่งหนึ่งเลขหลักสิบหนึ่งเลขแสดงว่าเหลือที่เหลือจากทั้งหมดห้าเลขก็เหลืออีกสามเลขนะก็ได้อีกสามวิธี อืม นะใช้เลขอะไรก็ได้ ได้หมดแล้วเพราะว่าหลักหลักสิบมันไม่เกินมันไม่ใช่เลขห้านะมันไม่เกินเลขสี่นั้นหลักหน่วยเป็นอะไรก็ได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหมดเลย นะ นี้เราก็เข้าหลักการคูณ อืมก็เอาหนึ่งมาคูณสามคูณสามก็ได้เป็นเท่าไหร่ ได้เป็นเก้าวิธีนะเออ สรุปกรณีที่สามก็ได้กี่แบบครับนะก็ได้ เก้าแบบนะเก้าวิธีเออ งั้นแสดงว่ารวมทั้งสามกรณีเราก็ สร้างเลขที่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบได้ทั้งหมดนะ รวมสามกรณีเออก็จะสร้างเลขทั้งหมด ได้เป็น ห้าบวกยี่สิบบวกเก้า ห้าบวก ยี่สิบบวกเก้าแบบ นะตอบเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ เท่าไหร่สามสิบสี่ อ่าตัวเลข ได้สามสิบสี่เลขนะในการที่จะสร้างเลขให้ได้ร้อยน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเลขที่แตกต่างกัน นะครับ นะข้อนี้ก็ไปฝนคำตอบที่เลขอ่ะฝนให้ได้เลขสามสี่นั่นเอง นะครับโอเค